สิบหก ปีของการรัฐประหารเปลี่ยนประเทศไทยจากเสือกลายเป็นเห็บ วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พรรคเพื่อไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พิชัย นริธพันธ์ รองประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยด้านเศรษฐกิจ กล่าวว่า การครบรอบ สิบหก ปีการรัฐประหาร สิบเก้า กันยา ว่าหากไม่มีการปฏิวัติรัฐประหารในวันนั้น ประเทศไทยจะพัฒนาไปถึงไหน ประเทศไทยในขณะนั้นที่กำลังจะเป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชีย แต่ สิบหก ปีให้หลังกลับต้องกลายเป็นเห็บสยามในวันนี้ ความภูมิใจและความมั่นใจของคนในประเทศต่างกันอย่างสิ้นเชิง บทเรียนนี้สร้างความเจ็บปวดให้กับประเทศไทยและคนไทยจนถึงปัจจุบัน ในขณะที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายก รักษาการนายก และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กำลังใจจดจ่ออยู่กับวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำตัดสินชี้ขาดวาระ แปด ปี แต่ปัญหาของประเทศรอไม่ได้ ซึ่งปัจจุบันประชาชนกำลังลำบากกันอย่างมาก จากราคาข้าวของที่แพงขึ้น เงินเฟ้อพุ่ง เงินทองหายาก ค่าใช้จ่ายพุ่งสูง หาเงินไม่พอประทังชีวิต ต้องมาเจอกับค่าไฟฟ้าที่จะแพง รวมถึงก๊าซหุงต้ม และน้ำมันที่แพงขึ้นอีกด้วย พิชัยกล่าวว่าค่าไฟฟ้าจะพุ่งขึ้นมาจากหน่วยละ สี่ บาท เป็น สี่จุดเจ็ดสอง บาท สาเหตุมาจากการบริหารผิดพลาดของรัฐบาล ที่ต้นทุนเชื้อเพลิงพุ่งสูงขึ้น เพราะต้องนำเข้าก๊าซ แอล เอ็น จี ที่ราคาแพงเข้ามาอีก ทั้งยังมีการให้ใบอนุญาตเกินความต้องการใช้สูงสุดไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ต้องจ่ายค่าความพร้อมมาก การที่รัฐต้องออกมาตรการใช้เงิน เก้าพัน ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือประชาชน ก็เป็นการช่วยเหลือเพื่อแก้ไขปัญหาที่รัฐบาลสร้างไว้เอง จะมาอ้างเป็นบุญคุณกับประชาชนไม่ได้ พิชัยกล่าวต่อว่า แนวโน้มราคาไฟฟ้ายังมีโอกาสขึ้นอีกจากหนี้ของกฟผ.กว่าแสนล้านบาทที่ยังสูงมาก นอกจากนี้ราคาน้ำมันดิบโลกที่ปรับตัวลงมาแล้ว แต่ราคาน้ำมันดีเซลยังไม่ปรับลง เพราะต้องเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันที่ติดลบมาก เพราะการบริหารที่ผิดพลาดไม่ลดภาษีน้ำมันดีเซลในเวลาที่เหมาะสม
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand